ตรงนี้นะ กดตรงนะ ถ้าแนวนี้เราเรียนมาแล้วข้อห้ามข้อควรระวังอ่ะแนวกระดูกไหปลาร้า จุดตัดระหว่างคอกับบ่า จุดนี้มีประโยชน์มากเลย ถ้าเรียนแก้อาการเขาเรียกว่าจุด นะฐานคอ ฐานคอหรือฐานบ่านะฮะมาร์กไว้ อันนี้คือแนวบ่าหนึ่งคอหนึ่งอ่าถ้าบ่าสองเราเรียนแล้วเนี่ยเนี่ยนี่คือกระดูกสะบัก บ่าสองนี่นะมันจะเชื่อมมาถึงด้านนี้เลย นี่คือบ่าสองนะครับ ก็จะขึ้นไปตรงนี้ ข้างกระดูกคอ โอเคเนาะอ่า อ่าเสร็จแล้วปุ๊บก่อนนวดทำไง อันนี้ให้เห็นนะ ยืน กดฐานบ่าเลยนะฐานบ่าเมื่อกี้เนี่ยเรามาร์กไว้แล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้า บ่าส่วนใหญ่คนจะตึง วอร์มสามถึงห้ารอบได้ เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เราจะเริ่มตรงนี้ก่อนนะเราก็หามุมนะครับฐานบ่าจากเบาไปหาหนัก โน้มตัวไปข้างหน้า พยายามนับสิบนะ กดตรง เนี่ยเห็นป่ะสัมผัสมือสัมผัสดุมบ่าแล้วเราก็จด จบแค่ตรงนี้ไม่งั้นมันจะเจ็บ ไล่ขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้นมานิดนึง วิธีการเพิ่มน้ำหนักเราทำไง เราแยกขาแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้า นะ อ่าเมื่อกี้น้ำหนักเบาสุดนะ ถ้าเป็นราชสำนักเขาจะใช้คำว่าห้าสิบปอนด์ห้าสิบปอนด์ก็คือน้ำหนัก ประมาณครึ่งหนึ่งของเรานะครับพอรอบสอง นะครับน้ำหนัก หนักขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ราชสำนักก็จะใช้ว่าเจ็ดสิบปอนด์นะครับ กดนิ่งแล้วโน้มตัวไปข้างหน้า อ่าน้ำหนัก ลงอีกรอบสาม น้ำหนักมากสุดนะฮะมากสุดหมายความว่า เอ่อถ้าราชสำนักเขาจะใช้ว่าเก้าสิบปอนด์ นะฮะอย่างเงี้ย เราสามารถเรียน เรียนท่านวดราชสำนักได้ หรือเป็นท่าที่เราถนัดแต่ราชสำนักจะ มาเรียนแบบเชลยศักดิ์ไม่ได้ เพราะราชสำนักเขาจะมีแบบแผนชัดเจน นะแต่เราไม่ต้องเรียนเขาเราก็นวดนะฮะตามสไตล์พื้นบ้านของเรานะฮะแต่เราต้องยึดท่าที่เป็นอะไรครับมาตรฐาน นะครับ อ่าโอเค เสร็จแล้ว ก็มาด้านไหนฮะ เหมือนกัน บ่าซ้ายบ่าขวาเหมือนกันนะครับพอบ่าซ้ายบ่าขวาเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เราก็จะตรงไหนฮะถ้าคนไหนตัวสูงนะครับ เราจะใช้แบบนี้นะผลัก นะฮะตรงนี้ ต้องต้องขออนุญาตลูกค้าก่อนนะขออนุญาตครับ แบบนี้นะ กดโน้มตัวไปข้างหน้าแต่ถ้าเราตัว ใหญ่กว่าลูกค้าหรือเท่ากับลูกค้าไม่ต้องยืน นะครับเราก็จะใช้วิธีนี้ นะครับขออนุญาตนะครับผลักใช้วิธีผลักนะเพื่อเปิดตรงนี้เราก็จะเริ่มนวดจากตรงไหนฮะฐานบ่า เพราะส่วนใหญ่ถ้าบ่าตึงก็แสดงว่าเลือด เลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่ได้เขาก็จะเป็นสมองอะไรฮะไมเกรน อ่าประมาณห้ารอบนะ ห้าถึงสิบ รอบก็แล้วแต่นะครับเสร็จแล้วปุ๊บก็มาทำบ่าอีกข้างเหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็จะมานวดอะไรครับเนี่ย คอ คอชิด กล้ามเนื้อชิดกระดูก นวดอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าเราต้องการน้ำหนักมาก นวดขึ้นนวดลงนะ ถ้าคอนิ่มก็สรุปว่าเลือดขึ้นไปเลี้ยงสมองได้ ทำให้นอนหลับสบายสมองปลอดโปร่งแต่ว่าถ้าเราต้องการน้ำหนักเยอะทำไง มือนี้ ขออนุญาตนะครับแตะตรงหน้าผากนะฮะห้ามปิดตาเขานะใช้มือนี้แตะหน้าผากเบาๆเห็นปะแขนต้องตรงนะ ถึงจะได้แรงเห็นปะเนี่ย บางคนคอตกหมอน อย่างเงี้ย นะหรือ อย่างนี้ก็ได้เอาที่เราถนัด นะกล้ามเนื้อเอาแค่นี้ นะฮะระมัดระวังปลายนิ้วไปไงอย่าให้ปลายนิ้วยาวไปถึงหน้าคอ